เฮ้ยทุกคน อันนี้คือ <laughs> ผมมาเล่นเองนะครับผมอันนี้ผมได้ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับผมทุกคนเมื่อกี้ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับผมอันนี้ผมสุ่มได้ไงผมก็เลยมาอัดคลิปเลยนะครับผมทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยมันมีชุดใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมทุกคนแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เพชร Free Fire แบบฟรีๆนะครับผมก็ดูคลิปนี้จบนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมว่าทำยังไงแล้วก็วันนี้ผมก็จะมาแจกเพชรด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมย้ำนะครับผมว่าดูว่าจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมทุกคนผมได้ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรเมื่อกี้เลยดูของรางวัลนี่ นะครับผมทุกคน ผมต้องจัดก่อนนะครับผมทุกคนแล้วก็วันนี้ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าผมจะแจก หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรด้วยใช่ไหมทุกคนเออนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสุ่มคอมเมนต์ด้วยนะครับผมทุกคนโอเคแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเว็บสุ่มอะไรนะครับผมทุกคนเพราะว่าผมได้แล้วไงนะครับผมจะไม่มาสุ่มอะไรให้ดูทั้งนั้นนะครับผมเราต้องไปที่เว็บเติมเกมก่อนนะครับผมทุกคนแล้วก็ต้องใส่ ยู ไอ ดี ของเราใช่ไหมทุกคนปึ๊บโอเคผมกดใส่ ยู ไอ ดี ก่อนนะครับผมทุกคนปึ๊บแล้วก็นำ ยู ไอ ดี มาใส่นะครับผมนี่ใส่ไปปึ๊บโอ้โหให้เลือกเรือว่ะปึ๊บโอเคจัดไปได้ยังโอเคก็สุดระบบนี่ผมเป็นชื่อผมโอเคมา <laughs> นะครับผมอันนี้แบบวันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจมาเล่นอะไรอย่างนี้นะทุกคนแต่ว่าผมมีเครดิตเหลืออยู่ไงไม่ใช่เหลือหรอกผมเพิ่งเติมเล่นไปเมื่อเมื่อวันนั้นนะเออนะครับผมนะมันก็ยังเหลืออยู่แต่ว่าผมเพิ่งได้เมื่อกี้ไงก็เป็นบัตรการีน่าใช่ไหมทุกคนเราก็นำมาเติมนะครับผมนี่ผมมีอยู่เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด diamond นะครับผมทุกคนกดเติมไปปุ๊บนะครับผมนี่ เฮ้ยเอ้า <laughs> ได้กูหูใหม่เฉย ชีสก็สวยเลยนะครับผมทุกคนนี่ โอ้โห อย่างสวย นะครับผม โอเคนะครับผมในเมื่อเราได้มาแล้วเราก็จะนำเพชรนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันมี กิจกรรมนี้เข้ามาใหม่นะครับผมทุกคนเป็นกิจกรรมไหนวะนี่เป็นทีมนักสำรวจชายนะครับผมแห่งไททันนะครับผมแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เป็นเอลินนะทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมนี่ไม่ไม่ไม่ใช่เว้ยเออนะครับผมไหนตู้มันวะนี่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  Free Fire X พาไปพบไททันนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับทีมสำรวจชายนะครับผมนะโอ้โหแล้วก็จะมีไอวอลเป็น อันนี้ด้วยนะครับผมทุกคนโอ้โห แล้วก็โอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับผมว่าหมดตู้นี้นี่เท่าไหร่นะครับผมแน่นอนหมดตู้อยู่แล้วไม่ต้องสงสัยอะไรเยอะ <laughs> นะครับผมทุกคนมาโอเคเราจะเอาอันนี้ออกไปนะครับผมปุ๊บโอเคครั้งแรกนะครับผมเก้า diamond ถ้าได้ครั้งแรกแบบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนปุ้มโอ้โห นี่ไงครั้งแรกไหมล่ะ เปิดไปโอเคครั้งที่สอง สี่สิบเก้า diamond นะครับผมก็ลองบวกบวกดูเอานะครับผมว่าหมดตู้นี่เท่าไหร่นะครับผมปุ๊บปุ๊บโอ้ย นิดเดียว นิดเดียวโหเริ่มมาแล้ววะ <laughs> เริ่มเก้าสิบเก้าแล้ววะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห เกิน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 ไปเกินไป ผมดูจากทรงแล้วนะครับผมทุกคน ผมว่านะ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับผมที่เราจะหมดตู้กันอีกแล้วนะครับผมทุกคนหมดตู้ไม่พอนะครับผมต้องอาจจะมีการหมดทัวร์กันแน่นอนนะครับผมทุกคนแล้วก็ใครที่สุ่มกี่ครั้งถึงจะได้เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมทุกคน มา โอเค นะครับผมเดี๋ยวเราก็ สุ่มกันต่อไป นะครับผมจนกว่าจะได้นั่นแหละนะครับผมนี่ไม่ได้เหมือนเดิมนี่เป็นโอ้โห เฮ้ย โอ้โห ได้มาแล้ว โอ้โห ครั้งนี้ก็น่าจะได้เป็น ไม่ต้องถามเลยทุกคน ไม่ต้องพูดเยอะ หมดตู้ <laughs> หมดตู้เลยนะครับผมสำหรับแพ็กเกจทีมสำรวจชายนะครับผมทุกคนก็ลองตีกันเอานะผมว่าทีมนี้ชุดนี้ราคาเท่าไหร่นะครับผมเหมาหมดตู้เนี่ยนะครับผมทุกคนนี่ พาพิภพไททันมีไงล่ะพาพิภพไททันไหมล่ะนะครับผมทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนแล้วก็จะมี skin ปืนใหม่ด้วยนะครับผมทุกคนก็เป็น skin ปืน เอ็ม หกสิบ อันนี้เลยนะครับผมนี่หลายโคตรเท่เลยสถานะก็บวก damage สองระยะหนึ่งแล้วก็ลดความเร็ว reload นะครับผมทุกคนมีตั๋วฟรีอยู่หนึ่งใบนี่ไง หนึ่งใบก็จัดไปเบาๆนะครับผมสำหรับหนึ่งใบนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น อีโว นะก็ก็จะหมดแล้วนะครับผมคืนสุดท้ายแล้วนะครับผมอย่าลืม มาจัดกันด้วยนะครับผมใครจะหมดแล้วนะครับผมทุกคนโอเคเนาะประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนแล้วก็ สิทธิ์ขั้นสูงนะทุกคน <laughs> ใครที่ยังไม่ได้เติมนะครับผมสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมอย่าลืมมาซื้อสิทธิ์ขั้นสูงนี้กันด้วยนะครับผมทุกคนนี่ก็ดูชุดประมาณนี้นะครับผมนี่ไหนชุดผู้หญิงวะนี่ชุดผู้หญิงนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้นะครับผมก็สวยอยู่พอสมควรเลยนะครับผมทุกคนไม่ควรพลาดนะผมสิทธิ์ขั้นสูงนี่เป็นของ rare แน่นอนนะครับผมนี่มีหน้ากากด้วยโคตรเท่นะครับผมอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็ตู้ Diamond Royale นะครับผมนี่เป็นนักบวชหญิงหน้ากากเหล็กนะครับผมทุกคน อย่าลืมนะครับผมมาสุ่มเก็บไปด้วยนะผมซึ่งผมมีหรือยังวะทุกคนมียังวะเฮ้ยยังไม่มีว่ะยังไม่มีก็จัดดีมีเหลืออยู่ตั้งแปดสิบกว่าใบนะครับผมปุ๊บ ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะได้นะครับผมทุกคน <laughs> มาดูว่า เก้าสิบกว่าใบเมื่อกี้เนี่ยมันจะ เกลือกันตรงไหน โอ้โห ผมเชื่อแล้วทุกคน เกลือมีอยู่จริงนะครับผมผมไม่มีดวงในการสุ่มอันนี้เลยแต่ไม่เป็นไรนะผมผมน่าจะใช้ดวงในการสุ่ม diamond ไปหมดแล้วนะครับผมเมื่อกี้โอ้โหไม่ไม่ใช่กล่องทองว่ะ อ๋ออันนี้ไม่มีกล่องทองไหมวะ ปึ๊บไม่น่าจะมี นี่ไงมีกล่องทองไหมต้องเป็นกล่องทองนี่ เฮ้ยต้องออกแล้วโอ้โหไม่ออกว่ะ สิบใบสุดท้าย ปึ๊บ ไม่ออกว่ะทุกคน โอ้โห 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 <laughs> ไม่ออกเลยอะไรกันครับเนี่ย โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมวันนี้กิจกรรมไททันจู่โจมก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับผมทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนสำหรับกิจกรรมในตอนนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มคอมเมนต์แจกเพชรกันดีกว่านะครับผมทุกคนก็ใครที่แบบก็ลองคำนวณดูนะครับผมว่าชุดอ่าทีมสำรวจชายเมื่อกี้เนี่ยผมเสียไปเท่าไหร่นะครับผมหมดตู้เนี่ย ก็เกือบแบบหลายพัน diamond อยู่นะผมพันกว่าหรือสองพันเลยนะครับผมทุกคนประมาณนี้เนาะสำหรับชุดทีมสำรวจผู้ชายนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปแจก diamond กันดีกว่านะครับผมทุกคนก็จะเป็นคลิปนี้นะครับผมทุกคนที่ผมสุ่มแจก diamond นะครับผมนี่ก็กติกาก็อยู่ในคลิปแล้วนะครับผมทุกคนนี่ที่แบบให้มิ้น ยู ไอ ดี อะไรอย่างนี้นะครับผมทุกคนมาเราก็จะคัดลอกลิงก์นี้มานะครับผมปุ๊บคัดลอกไม้หมดปุ๊บแล้วก็นำลิงก์มาวางตรงนี้นะครับผมจัดไปนี่ครับผมนี่โอเค รอรอมันโหลดคอมเมนต์ก่อนนะครับผมนี่ โหลดคอมเมนต์เสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีสามสิบหกคอมเมนต์นะครับผมทุกคนก็กติกาก็คือผมให้กดแชร์แบบคอมเมนต์อยู่ดีอ่ะเออนะครับผมทุกคนมาโอเคคนแรกเลยปุ๊บถ้าขึ้นแบบก็แจกเลยนะครับผมนี่ ตามตามนะครับขอนะครับคุณมิกทูคิวนะครับผมทุกคนนี่ห้อยชื่อ Facebook ไว้ด้วยนะครับผมแต่ไม่รู้ก็แชร์จริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมก็เข้าไปดูในเฟซก่อนนะครับผมว่าเขาแชร์จริงไหมนะครับผมนี่คนนี้นะครับผมทุกคนใช่ไหมเออน่าจะใช่นะครับผมไหนวะนี่นี่นี่เออคนนี้เลยนะครับผมมาดูว่าเขาแชร์จริงหรือเปล่านะครับผม <laughs> นี่ แชร์จริงๆด้วยนะครับผมทุกคนถ้าแชร์แบบนี้นะครับผมนี่ถ้าแชร์เป็นสาธารณะเนี่ยผมจะเห็นนะครับผมนี่เป็นรูปโลกตรงนี้เออนะครับผมถือว่าคนนี้ทำถูกกติกาเลยนะครับผมโอ้โหคลิปนี้ไม่แบบไม่เสียเวลาวะทุกคนแบบสุ่มคนแรกก็เจอเลยนะครับผมนี่ยินดีด้วยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมก็เอา ไอ ดี ของเขานะครับผมมาใส่นะครับผมในนี้เลยนะครับผมปุ๊บนี่คัดลอก ยู ไอ ดี แล้วก็วางไปเลยนะครับผม เอาวัวดับเพลิงแล้วมีแต่ล้อรถ <laughs> โอ้เกินนะครับผมปุ๊บโอเคได้ยังปุ๊บนี่ครับผมอะไรวะเนี่ยพยานลังการที่ถูกต้องอะไรอินเดีย เซิร์ฟอินเดียเหรอ ยู ไอ ดี ถูกหรือเปล่าเนี่ยทุกคน <laughs> ยู ไอ ดี ถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเข้าใหม่ดูนะครับผมทุกคน ไม่ใช่ว่าเขาให้ ยู ไอ ดี มาผิดนะ ถ้าแบบ ยู ไอ ดี เข้าไม่ได้ผมก็เติมให้ไม่ได้ดิแต่ว่าเขาทำตามกติกานะครับผมทุกคนนี่ ไม่ได้นะครับผมไม่รู้น่าจะเป็นเซิร์ฟอื่นนะครับผมทุกคนโอ้โหอดเลยแชร์ก็กดแชร์นะครับผมทุกคนมาโอเคสุ่มคนต่อไปนะครับผม ปึ๊บนี่คนนี้มาดูว่าชื่อ Facebook กดแชร์จริงๆหรือเปล่านะครับผมผมหาชื่อเฟซก็ไม่เจอวันนี้ไหม ใช่ไหมวะ ปึ๊บ คนนี้ไหมน่าจะใช่นะครับผมทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าเขากดแชร์จริงๆหรือเปล่านี่ไงเออต้องกดแชร์แบบนี้นะครับผมทุกคน มาเดี๋ยวเราคัดลอก ยู ไอ ดี ไปนะครับผมปึ๊บโอเคคัดลอก ยู ไอ ดี ไปนี่ครับผมเห็นไหมถ้าแบบใครตามตามกติกานะครับผมก็สามารถรับเพชรฟรีๆไปได้เลยนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนี่โอโม จัดไปเลยนะครับผมทุกคนไม่รอช้าโอเคนะผมเราก็นำหมัดกาลิน่ามาใส่เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสุ่มเพชร Free Fire หรือว่าสุ่ม ไอ ดี เกม Free Fire นะครับผมก็เว็บนี้ก็มาสุ่มได้นะครับผมเป็นเว็บ Cosmo Shop นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะอันนี้ผมก็สุ่มมาแล้วทุกคนเรียบร้อยละ มาเดี๋ยวผมก็จะเติมให้นะครับผมสำหรับน้องโอโมนะครับผมก็คือคนนี้เลย นะครับผมนี่ นะครับผมนี่คนนี้เลยโอมิกทีวีนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมนี่กดยืนยันไปนี่นะครับผมก็จะเติมให้แล้วนะครับผม หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับผมทุกคน หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรเนี่ยราคาสามร้อยบาทเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมสำหรับใครที่อยากจะได้อีกนะครับผมหรือว่าอยากจะร่วมกติกาการแจกเพชรนะครับผมก็เพียงแค่คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์นะครับผมว่าผมได้ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรมาจากเว็บไหนนะครับผมทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ใครที่ดูจบก็สามารถตามตามกติกาได้เลยนะครับผมบางคนเนี่ยดูไม่จบก็ผิดกติกาก็อดได้นะครับผมก็หนึ่งเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ว่า หนึ่งพันแปดร้อย เพชรที่ผมได้เนี่ยผมได้มาจากเว็บไหนนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาแจกกันใหม่ในคลิปหน้านะผมอย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย